สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณลูกพี่น้องจ้า bonjour ทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ เมื่อกี้สิริพรพาเที่ยว เที่ยวอันบรรยากาศชมเรือของ Bandol ของฝรั่งเศสพี่น้อง Bandol ของฝรั่งเศสอยู่ภาคใต้เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า พากันไปทะเลไปทะเลกลับมาก็เลยอันมายางเล่นชิวๆ ตอนนี้ใกล้จะสี่ทุ่มแล้วพี่น้อง อากาศยังดี อากาศยังดีมากเลยค่ะ ทุกคน ชมเรือจากน้อยเด้อค่ะเด้อเพราะได้มีคลิปให้หมู่เบิ่ง <laughs> โอ้ยงามบ่พี่น้อง ทะเล Bandol นะคะ ชิวๆเรือทั้งพุ่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อ มังหันย่างไปทั้งพุ่นแล้วถ่ายคลิปสั่นแล้ว บ่ แต่ตอนนี้อันยังไม่ได้มีตลาดกลางคืนเด้อพี่น้องเด้ออีกเดือนหน้าค่อยสิมีตลาดกลางคืนจ้า งามบ่พี่น้องจ้า ทางนี้ก็สิเป็นนั่นช่วงหน้าร้อนก็ให้คนนั่นจ้างลงไปเบิ่งพี่น้อง นั่งไปในเรือเบิ่งปลาพี่น้องเห็นบ่ ลงไปในเรือนี่เด้อเรืออยู่นี่เด้อพี่น้องจ้าเรือสีเหลืองๆนี่ไหมน่ะ ลงไปก็ไปนั่งทางใต้ก็เซียนไปนั่งทางใต้น้ำบ่พี่น้อง ไปนั่งใต้น้ำไปหาเบิ่งปลา เบิ่งปลาเบิ่งปะการังให้พี่น้องเด้อนี่ที่เป็นแบบนี้ได้อจ้ะเด้อใต้น้ำมันสิเป็นแบบนี้เห็นบ่ มีปลาดาวมีปลา เข้าไปเบิ่ง นี่ลงไปได้นี่ยายศิริพรเคยไปเลยเด้อพี่น้อง ยายศิริพรลงไปแล้วเคยเคยลงไปแล้วจ้ะสวยสวยพี่น้อง แบบว่ามันเป็นตู้ปลาไหม มันเป็นตู้ปลาบินมาใกล้เขาอันลอยมาใกล้เขาจังเสียพี่น้อง น่าเที่ยวเด้น่าเที่ยวนี่เห็นบ่ อืมอะอันยังก็เขาเอิ้นนะอะกัวกอก อะกอกกอกว่าซั่นอืมอ่านบ่ค่อยถูกปานใดนะคะเนาะพี่น้องจ๋านี่เห็นบ่มันสิเป็นจังซี่ ลงไปในน้ำ เบิ่งปลาพี่น้อง น่ามาเที่ยวเด้อค่ะเด้อฝรั่งเศส อันนี้ก็สิเป็นเรือข้ามฟากพี่น้องนี่เรือลำนี้ก็เรือข้ามฟากไปอยู่เกาะพุ่นอีก ไปเกาะอัน บนดอกนะคะเนาะไปเกาะบนดอกนี่ นี่คือเรือเรือข้ามฟากนะพี่น้องเด้อ นี่ละให้พี่น้องเบิ่งในชีวิตในเมืองนอกเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ นี่ อันนี้ก็เรือข้ามฟากคือกันเด้อพี่น้องเด้อลำนี้ก็เรือข้ามฟาก เรือข้ามฟากไปเที่ยว ไปเที่ยวจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้สิไปทั้งปุ่นเด้อันนี้สิไปในอันเรือลำเนี่ย สิไปน้ำเขาคล้ายๆภูเก็ตแล้วพี่น้องนี่ สิไปเที่ยวนี่ไม่มีสองชั้นมีข้างล่างพร้อมข้างข้างข้างบนพร้อมเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าชมวิวสวยมากนี่นะคะยายศิริพรก็เคยไปมาแล้วเนาะพี่น้อง หน้าหน้าหน้าฮ้อนนี่หน้ามาเที่ยวนะคะ วิวสวย ภูเก็ตอายเด้อค่ะเด้อเรือลำนี้ไปนะคะ ไปทั้งวันเลยพี่น้องเด้อเรือลำนี้ไปทั้งวันเลยจ้ะ สวยอีหลีพี่น้องถ้าผู้ใดไปไปเด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่พี่น้อง ก็สิมีอันสาย ไปเบิ่งปลาวาฬพร้อม มีมีอันสายทานไปอันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้ดีมากเลยพี่น้องเด้อสิแบบว่าเป็นพรหมนาถเขาเอิ้นนะคะเห็นบ่ สวยบ่พี่น้อง หน้า หน้าฮ้อนหน้ามาเที่ยวเด้อค่ะเด้อนี่นี่มันสิล่องไปจังซี่ สวยมากพี่น้องชมวิวสวยๆน้ำทะเลเอ่อน้ำทะเลก็สิสวยมากเลยเห็นบ่ น่าเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ อือเนี่ยในฝรั่งเศสนะคะภาคใต้ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้ามาเที่ยวกันนี่ อืมเรือเรือเห็นบ่ นี่เขาจอดไว้อยู่เขาพาได้ไป พี่น้อง มาเที่ยวกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋ายายศิริพรเคยไปแล้วล่ะแต่สวยมากเลย เห็นบ่งามๆเลยจ้ะ บ่เที่ยวเรือสวยๆเลยพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะชีวิตในเมืองนอก อืม อ่ามาเที่ยวผู้ใดได้มาเที่ยวก็ได้เพลิดเพลิน พักผ่อนกายาไปนะจ๊ะพี่น้อง บ่สวยมากเลยจ้ะ นะสวยเพื่อนพี่น้อง โอ้ชิวๆอยากให้พี่น้องมาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ ยายศิริพรก็เที่ยวจนชินแล้วล่ะเนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ นี่แหละชิวๆไปขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ ชิวๆนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ต่อด้วยชมภาพเรือสวยๆนะคะทุกคนนี่แหละชีวิตเมืองนอก ก็ทำงานไปก็มีเวลาก็ไปเที่ยวพักผ่อนพี่น้องจ้าได้ พาพี่น้อง ทางไทยหรือว่าทาง ประเทศอื่นที่บ่ได้ค่อยได้ไปเที่ยวทะเลเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ ยายศิริพรแบ่งปันนะคะก็ชมภาพ สวยๆของเรือพี่น้องจ๋ามีทุกรูปแบบนะคะ นี่แหละก็แบ่งปันกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ขอบคุณอีกรอบเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบาย